จากเมื่อกี้นะครับลอกฟิล์มเสร็จนะครับตอนนี้ ใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อมา ต้องเก็บคราบกาวที่เราถอดจากฟิล์มเก่านะครับมันจะมีคราบกาวที่ติดอยู่กับตัวกระจกนะครับ โดยการลงน้ำยา แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เกียงพลาสติกครับ
เกียงพลาสติก
ครับผม
นะครับ
ขูดกาว
ไล่ขูดคราบกาวเลยจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าคราบกาวเนี่ยมันติดมากับตัวมีดพลาสติกนะครับ เนี่ยคราบกาวเป็นร่อนๆเลยนะ ตอนนี้เราก็ต้องคลีนให้เอี่ยมให้สะอาดที่สุดนะครับ ถ้าเราติดไปแล้วพวกคราบพวกนี้ยังอยู่เนี่ยจะทำให้การติดฟิล์มไม่สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวไม่สวยนะมันจะมีคราบกาวไปด้วยนะครับ เครื่องมือหลักๆมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะมีเกียงพลาสติกนะครับแล้วก็
เกียงพลาสติก 1มีคัตเตอร์2
ครับมีคัตเตอร์ครับ ครับแล้วก็กล่องมีคัตเตอร์ครับ
กล่องมีคัตเตอร์ 3 ป๊อกกี้4
ประมาณนี้ครับ ครับแล้วก็ผ้าครับ
ผ้าเยอะๆ
ครับผม
กันรถลูกค้าเปื้อน
ครับ
จริงๆเครื่องมือไม่ได้มีอะไรมากมายจริงๆนะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
แต่ สิ่งที่ต้องมีมานั่นคือเทคนิคครับ นะครับเทคนิคความชำนาญนะครับวันนี้บอกให้ผมติดตั้งเองผมบอกตรงนะพี่ ติดได้ไม่ดี เดี๋ยวขูดกันให้เอี่ยมเลยนะครับแล้วเราจะเป็น step ต่อไป เรามาดูกันต่อครับ